ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน สุขุมสุขคนนะครับเนาะ สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ครับ หลายๆ คนก็หยุดชดเชยพี่น้องเนาะ หลายๆ ท่านหลายๆ คนก็หยุดชดเชยวันเข้าพรรษากันครับ สำหรับน้าจ๊ะก็เฮ็ดงานเช่นเก่าเช่นเดิม เวลาเก่าประมาณ 6 โมง 18 นาทีนะพี่น้องเนาะ 6 โมง 18 นาทีครับ พ้อกันที่โรงงานเหมือนเดิมครับ ทักทายกันพี่น้องตอนเช้าๆ ครับเนาะ บ่มีหยังมากมายครับเนาะ วันนี้อากาศครึ้มๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ที่ป่ามะพร้าวครับเนาะ ปักหมุดที่ป่ามะพร้าวกันเลย ตอนเช้าๆ พี่น้องทักทายกัน ส่งความสุข ส่งความกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะพี่น้องเนาะ ทักทายพี่น้องกันสุขุสุขคนครับเนาะ อยู่ดีมีแฮง โชคดีมีชัยกันคือเก่าครับเนาะ หลังจากวันเข้าพรรษาแล้วก็หลายๆ คนก็ทำบุญทำทานกัน ทำบุญทำทานกันหลายๆ ท่านครับเนาะ ได้บุญได้อิ่มบุญอิ่มกำลังศรัทธาอย่างเต็มที่ครับ หลายวัดหลายท่านก็ไปครับเนาะ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็หาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปหลายๆ ท่านหลายคน <coughs> ส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ ครับ สำหรับวันนี้น้าจ๊ะครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ บาย บายบายครับ สู้ๆ ครับเนาะ ส่งกำลังใจซึ่งกันครับ สู้ๆ ครับ บ๊ายบาย
เป็นอีกแล้ว